เดิมเป็นราชานักรบพิเศษแต่บังเอิญข้ามมิติมาสู่ยุคดั้งเดิมกลายเป็นเด็กยุคดั้งเดิมวัยเพียงสิบปีที่นี่ไม่เพียงต้องอดอยากสามวันเก้ามื้อแม้แต่กางเกงในสักตัวก็ไม่มีแต่เจ้ากลับไม่ตื่นตระหนกเลยด้วยประสบการณ์จากชาติที่แล้วของเจ้าการยืนหยัดในยุคดั้งเดิมนี้คือต้องลงมือทำในขณะนั้นนักรบโทเทมของเผ่ากินคนกระจายตัวอยู่ในป่าเขาก้าวไปข้างหน้าด้วยใจที่คิดถึงการล่าสัตว์และปล้นสะดมใครจะคาดคิดในชั่วพริบตานักรบกลุ่มหนึ่งที่แต่งกายแปลกประหลาดราวกับผีร้ายล้อมพวกเขาไว้แน่นหนาผู้ล้อมวงเหล่านี้เพียงยืนนิ่งเป็นผู้ช่วยไม่โจมตีและไม่พูดอะไรอากาศเต็มไปด้วยความเงียบอันแปลกประหลาดนักรบเผ่ากินคนมองหน้ากันเจ้ามองข้าข้ามองเจ้างุนงงไปหมดในใจรู้สึกหวาดกลัวแอบคิดว่าคนพวกนี้ต้องการทำอะไรกันแน่ในขณะที่ทุกคนเต็มไปด้วยความสับสนในพุ่มยามสายเกิดเสียงดังขึ้นทันใดเสียงนกหวีดแหลมคมต่อจากนั้นเสียงคำรามทุ้มหนักดังมาจากไกลๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆเห็นม้าสีแดงดำสามสิบแปดตัวพุ่งมาดุจสายลมและสายฟ้าม้าทุกตัวกล้ามเนื้อแข็งแกร่งควบตะบึงพายุนักรบเทรนม้าสวมชุดเกราะสีแดงดำท่วงท่าสง่างามราวกับเทพสงครามลงมาเยือนพวกเขาควบคุมบังเหียนด้วยมือหนึ่งอย่างมั่นคงอีกมือหนึ่งถือหอกธงยาวสี่เมตรปลายหอกส่องแสงเย็นเยียบราวกับสามารถฉีกทุกสิ่งที่ขวางหน้าได้ในพริบตานักรบในวงล้อมเมื่อได้ยินคำสั่งให้ถอยไปด้านข้างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเป็นระเบียบราวกับเครื่องจักรที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเปิดช่องทางอย่างเรียบร้อยเมื่อเห็นดังนั้นเหล่าทหารม้าทันใดนั้นก็พุ่งไปดุจลูกศรที่พุ่งออกจากคันธนูมุ่งหน้าสู่เผ่ากินคนเผ่ากินคนก่อนหน้านี้ตกอยู่ในสถานการณ์ถูกตีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเดิมคิดจะตั้งวงกลมเพื่อต้านทานอย่างดื้อรั้นหวังว่าจะต้านทานได้สักพักแต่เมื่อทหารม้าพุ่งเข้ามาแนวรบของพวกเขาพังทลายลงทันทีนักรบแตกกระจายหนีอย่างหวาดกลัวไร้ระเบียบโดยสิ้นเชิงราวกับแมลงวันไร้หัวทหารม้าพุ่งเข้าไปในวงล้อมอย่างไม่ปราณีหอกแหลมคมแทงทะลุร่างนักรบเผ่ากินคนบางคนนักรบที่ถูกแทงราวกับตุ๊กตาผ้าที่ไร้เรี่ยวแรงห้อยอยู่บนคันหอกถูกม้าลากไปไกลสิ้นลมทันทีเลือดไหลนองบนพื้นหญ้าน่าสยดสยองนักรบวงนอกของวงล้อมเห็นศัตรูแตกพ่ายจะปล่อยโอกาสดีเช่นนี้ไปได้อย่างไรนักรบเกือบสองร้อยคนราวกับเสือลงจากเขาด้วยพลังที่ไม่มีวันถอยหลังพุ่งเข้าหานักรบศัตรูที่เหลืออยู่กว่าสามสิบคนนักรบเผ่าฮั่นล้วนเป็นยอดฝีมือที่คัดเลือกมาจากคนกว่า สี่พัน คนอาวุธยุทโธปกรณ์ยอดเยี่ยมเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูพวกเขาไม่หวั่นเกรงเพียงชั่วพริบตาก็กระแทกศัตรูจนล้มคว่ำจากนั้นพุ่งเข้าไปทุบตีอย่างดุเดือดตีศัตรูจนสลบคาพื้นทหารโล่มีดยิ่งกล้าหาญพวกเขาตอบสนองว่องไวสายตาเฉียบคมมือไวใช้โล่ป้องกันหอกกระดูกที่ศัตรูแทงมาได้อย่างแม่นยำจากนั้นฟันด้วยมีดยาวฉับ ตัดหอกกระดูกขาดเป็นสองท่อนจากนั้นก้าวเท้าอย่างแรงเตะศัตรูล้มลงกับพื้นทหารสนับสนุนข้างๆก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหวี่ยงกระบองใหญ่ทุบหัวศัตรูอย่างแรงปัง เสียงดังศัตรูล้มลงสลบทหารหอกของเผ่าฮั่นเมื่อเผชิญหน้ากับทหารหอกยาวของศัตรูได้เปรียบอย่างชัดเจนหอกของพวกเขายาวกว่าสามารถโจมตีศัตรูได้ก่อนแต่คราวนี้เจ้าให้จับเป็นดังนั้นทหารหอกจึงผ่านการฝึกพิเศษพวกเขาใช้ปลายหอกตีหอกศัตรูให้หลุดอย่างชำนาญเมื่อศัตรูเผยช่องโหว่ใช้คันหอกตีอย่างแรงแปะเสียงดังศัตรูล้มลงกับพื้นยังไม่ทันที่ศัตรูจะฟื้นตัวทหารสนับสนุนข้างๆพุ่งเข้าไปทันทีใช้เชือกมัดศัตรูแน่นหนามัดจนศัตรูขยับไม่ได้ทหารช่างในกรณีที่ไม่มีธนูก็ไม่เกรงกลัวมือซ้ายถือไม้สั้นมือขวาถือพลั่วทหารราวกับถืออาวุธไร้เทียมทานเมื่อหอกยาวของศัตรูแทงมาพวกเขาไม่ตื่นตระหนกใช้ไม้สั้นป้องกันอย่างมั่นคงจากนั้นพลั่วทหารในมือขวาตวัดอย่างแรงตัดอาวุธศัตรูขาดจากนั้นพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วตีศัตรูอย่างดุเดือดทุกหมัดถึงเนื้อพลังต่อสู้ล้นเหลือหัวหน้าของเผ่ากินคนเป็นยอดฝีมือที่เก่งกาจยิ่งเขามีพลังมหาศาลท่วงท่ายังว่องไวเป็นพิเศษในความโกลาหลเขาคว้าไม้มาได้หนึ่งอันเริ่มเหวี่ยงอย่างบ้าคลั่งไม้ในมือเขาส่งเสียงหวีดคนรอบข้างเข้าใกล้เขาไม่ได้เลยทหารโล่มีชื่อฮูม่านชางเห็นสถานการณ์นี้ขนคิ้วขมวดเป็นรูปตัวอักษรจีนคิดในใจว่านี่ไม่ได้การต้องไม่ปล่อยให้เขากลางต่อไปเขาจึงไม่ลังเลถือโล่พุ่งเข้าไปด้านข้างราวกับวัวตัวผู้ที่โกรธเกรี้ยวด้วยพลังมหาศาลกระแทกหัวหน้าศัตรูให้ลอยกระเด็นขณะที่อีกฝ่ายยังไม่ทันลุกขึ้นฮูม่านชางฟันมีดกลับหนึ่งครั้งฉับ เสียงดังแขนครึ่งท่อนของศัตรูลอยสูงขึ้นไปในอากาศจากแผลขาดเลือดพุ่งออกมาราวน้ำพุฮูม่านชางถือมีดเปื้อนเลือดตะโกนดังว่านี่คือหัวหน้าศัตรูให้ข้าฆ่ามันทหารโล่มีสิบกว่าคนได้ยินราวกับหมาป่าหิวโหยพุ่งเข้าไปพร้อมเสียงคำรามแสงมีดวบวับปึ๊กปึ๊กเสียงดังหัวหน้าที่กล้าหาญของเผ่ากินคนถูกหั่นเป็นเสี่ยงเสี่ยงภาพนองเลือดนี้ศัตรูอื่นๆและทหารสนับสนุนจากเผ่าอื่นหน้าซีดเผือดราวกระดาษขาสั่นเหมือนร่อนข้าวถูกนักรบเผ่าฮั่นจับกุมได้อย่างง่ายดายการรบครั้งนี้เผ่าฮั่นกำจัดทีมศัตรูทั้งหมดสี่สิบสองคนฆ่าห้าคนจับเป็นสามสิบเจ็ดคนฝ่ายเรากลับไม่มีใครบาดเจ็บเลยนี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์แบบในอีกไม่กี่วันต่อมากองทัพพันธมิตรเผ่าฮั่นในป่าเขาราวกับนักล่าที่กล้าหาญซุ่มโจมตีศัตรูสำเร็จหลายครั้งทุกชัยชนะทำให้ขวัญกำลังใจของนักรบพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆบางคนตื่นเต้นตะโกนถึงการตัดสินใจรบที่เมืองฮั่นหยางแต่เจ้ากลับสงบอย่างยิ่งเจ้ารู้ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาตัดสินต้องรอให้กองทัพพันธมิตรมีจำนวนมากขึ้นและรอให้ศัตรูตอบสนองเพื่ออย่างหลักฐานของพวกมันก่อนจะโจมตีครั้งใหญ่ศัตรูก็ไม่โง่พวกมันค้นพบอย่างรวดเร็วว่าทีมล่าสัตว์ที่ส่งไปหายตัวไปคราวนี้ลำบากแล้วไม่มีอาหารทุกคนเริ่มอดอยากไม่มีทางเลือกพวกมันต้องส่งคนเข้าไปในป่ามากขึ้นแต่ละทีมมีหนึ่งร้อยคนและยังพาเผ่ายักย้ายไปด้วยหลายตัวคิดว่าครั้งนี้ต้องได้ผลบ้างและหาคนที่หายไปด้วยแต่พวกมันไม่เคยคาดคิดหลังจากการรบหลายวันเจ้าได้จับกุมศัตรูไปกว่าสามร้อยคน และฆ่าอีกหลายสิบคนด้วยเหตุนี้กองทัพศัตรูนอกเมืองฮั่นหยางเหลือเพียงแปดร้อยคนพลังลดลงอย่างมากเช้าตรู่ของวันที่แปดเมษายนในต้นฤดูร้อนแสงแดดเพิ่งสาดส่องลงบนพื้นดินทหารม้าคนหนึ่งรีบรุดมาหาเจ้ารายงานดังว่าทีมศัตรูสองทีมร้อยคนติดกับแล้วกำลังตามเหยื่อล่อที่เราวางไว้คาดว่าจะถึงวงล้อมก่อนเที่ยงเจ้าได้ยินแล้วถามทันทีว่าสองทีมนี้มีเผ่ายักย้ายกี่ตัวทหารม้าตอบว่าทีมที่มุ่งไปทางใต้มีหกตัวอีกทีมที่ไปทางตะวันตกเฉียงใต้มีห้าตัวเจ้าครุ่นคิดเล็กน้อยจากนั้นบอกทหารม้าว่าให้กลับไปบอกหนูกลองครั้งนี้กองทัพพันธมิตรมีจำนวนมากให้พวกเขาตีแบบรบใหญ่ให้ธงทหารช่างของเราไม่ต้องเข้าร่วมการโจมตีโดยตรงให้ยิงจากระยะไกลใส่เผ่ายักย้ายของศัตรูพยายามฆ่าเผ่ายักย้ายเหล่านี้ก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียครั้งใหญ่และบอกหนูกลองว่าการรบครั้งนี้มีเผ่ายักย้ายเข้าร่วมเพื่อป้องกันสถานการณ์ควบคุมไม่ได้ครั้งนี้ไม่ต้องจับเป็นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองถ้าจับยากก็ฆ่าให้ตายทหารม้ารับคำสั่งแล้วขึ้นม้าวิ่งจากไปเจ้าไปตรวจดูค่ายสถานการณ์ในค่ายทำให้เจ้ากังวลเล็กน้อยที่นี่ขังนักโทษกว่าสามร้อยคนคนเหล่านี้ถูกขังหิวมาหลายวันแต่ละคนอ่อนแรงนอนอยู่บนพื้นสายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังนอกจากนักโทษยังมีผู้บาดเจ็บหลายสิบคนส่วนใหญ่เป็นทหารสนับสนุนจากเผ่าอื่นเผ่าฮั่นมีผู้บาดเจ็บเพียงสามคนในค่ายยังมีผู้หญิงและเด็กจำนวนมากบางคนเป็นเผ่าเล็กที่ยกทั้งเผ่ามาพึ่งเมืองฮั่นหยางบางคนเป็นนักรบหญิงที่ถูกเรียกจากเผ่าอื่นเจ้ามองคนเหล่านี้คิดว่าไม่ควรปล่อยให้พวกเขาว่างต้องให้พวกเขาทำอะไรสักอย่างดังนั้นเจ้าจึงให้ผู้หญิงเหล่านี้ช่วยงานในค่ายชั่วคราวดูแลนักโทษดูเด็กทำอาหารและงานสนับสนุนอื่นๆเมื่อถึงเที่ยงแนวซุ่มโจมตีที่วางไว้เริ่มปะทะสงครามใหญ่กำลังจะระเบิดการเลือกจุดซุ่มโจมตีนั้นสำคัญมากส่วนใหญ่เลือกในที่โล่งไม่มีต้นไม้เพื่อป้องกันเผ่ายักย้ายปีนต้นไม้ถ้าปล่อยให้พวกมันขึ้นต้นไม้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวตอนนั้นจะรับมือยากกลยุทธ์ยังเหมือนเดิมรอให้ศัตรูเข้ามาในวงแล้วปิดทางออกแต่ครั้งนี้แตกต่างเล็กน้อยก่อนที่ทหารม้าจะบุกจะมีการโจมตีระยะไกลแบบครอบคลุมก่อนนักธนูพร้อมรบมานานแล้วพวกเขายืนอยู่ไกลๆสายตาแน่วแน่เล็งไปที่เผ่ายักย้ายของศัตรูแล้วยิงลูกธนูออกไปเผ่ายักย้ายบางตัวถูกยิงเจ็ดแปดดอกตายคาที่ทันทีบางตัวถูกยิงหนึ่งสองดอกยังดิ้นรนฝ่าออกมาเมื่อเผ่ายักย้ายพุ่งมาถึงห่างจากวงล้อมหกสิบเมตรทหารโล่มีจัดแนวโล่เรียบร้อยแล้วด้านหลังแนวโล่คือทหารหอกเรียงแถวพวกเขาวางหอกยาวแหลมคมบนโล่ราวกับป่าเหล็กกล้ามั่นใจว่าไม่มีศัตรูตัวไหนฝ่าออกไปได้ด้านหลังวงล้อมคือทหารสนับสนุนจากเผ่าอื่นนับไม่ถ้วนแต่ละคนถือหอกยาวสามสี่ด้ามจ้องเผ่ายักย้ายที่พุ่งมาเขม็งเมื่อชายน้อยแห่งเผ่าฮั่นสั่งการพวกเขาโยนหอกออกไปเป็นระลอกหอกพุ่งออกไปราวสายฝนเผ่ากินคนบางตัวยังไม่ทันแตะแนวโล่ถูกหอกยาวนับไม่ถ้วนแทงจนกลายเป็นเม่นตายสนิทเมื่อกำจัดเผ่ายักย้ายแล้วการรบต่อจากนี้ก็เหมือนรูปแบบเมื่อสองสามวันก่อนทหารม้านำทัพบุกเข้าไป พวกเขาพุ่งเข้าไปในกลุ่มศัตรูราวพายุหมุนทำลายแนวรบศัตรูให้แตกกระจายทหารหอกและทหารโล่ฉวยโอกาสโจมตีพวกเขาร่วมมือกันอย่างลงตัวคนหนึ่งโจมตีอีกคนป้องกันตีศัตรูจนถอยร่นการรบสองครั้งตั้งแต่เริ่มจนจบใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จสิ้นเพราะฝ่ายกองทัพพันธมิตรเผ่าฮั่นมีสี่ห้าร้อยคนตีศัตรูร้อยคนตั้งแต่อาวุธกลยุทธ์ไปจนถึงความได้เปรียบในสนามรบทุกอย่างอยู่ฝ่ายพันธมิตรชัยชนะครั้งนี้มั่นคงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อการรบจบลงกองทัพเริ่มเก็บกวาดสนามรบอย่างเป็นระเบียบบางส่วนคุมตัวนักโทษกลับค่ายอีกส่วนกระจายไปสอดแนมศัตรูเมื่อกลุ่มหนึ่งคุมนักโทษกลับถึงค่ายตอนนั้นเป็นช่วงเย็นของวันนั้นแล้วการรบครั้งนี้จับนักโทษได้ไม่มากแต่ก็มีประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบคนหลังจากการรบหลายครั้งกำลังพลที่เหลือของศัตรูเหลือเพียงหกร้อยคนนอกเมืองฮั่นหยางส่วนกองทัพพันธมิตรของเจ้ามีมากกว่า สองพัน คนเผ่าใหญ่แต่ละเผ่าเฉลี่ยส่งคนมา หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์ คนจากสิบกว่าเผ่าก็มีมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนบวกกับเผ่าเล็กที่มาพึ่งพิงจำนวนคนเกิน สองพัน คนไปแล้วเจ้ามองดวงจันทร์บนท้องฟ้านับวันในใจเงียบๆเจ้ารู้ว่าในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้าวฤดูแรกของเมืองฮั่นหยางจะต้องเก็บเกี่ยวงานเกษตรไม่รอใครเจ้าตัดสินใจทันทีพรุ่งนี้จะเป็นวันตัดสินคืนนั้นเจ้าใช้เหยี่ยวส่งสารแจ้งกองทัพในเมืองให้พรุ่งนี้ร่วมมือกับเจ้าโจมตีครั้งใหญ่กำจัดศัตรูที่รุกรานให้สิ้นซากและยังบอกแผนการรบในวันพรุ่งนี้อย่างละเอียดเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าให้คนสามร้อยคนอยู่รักษาค่ายและคุมนักโทษกว่าสี่ร้อยสามสิบคนจากนั้นนำกองทัพกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คนมุ่งหน้าสู่เมืองฮั่นหยางอย่างยิ่งใหญ่ในนั้นมีพันธมิตร หนึ่งพันแปดร้อย คนและนักรบยอดฝีมือของเผ่าฮั่นกว่าหนึ่งร้อยคนกลุ่มคนเริ่มเดินทัพตั้งแต่ฟ้าสางเดินจนถึงบ่ายสามสี่โมงเมื่อใกล้ถึงขอบป่าเจ้าให้กองทัพหยุดเจ้ารู้ว่าทุกคนเหนื่อยต้องกินอะไรเพิ่มพลังนักรบจึงหยิบเสบียงที่ทำไว้ตอนเช้ามีข้าวและเนื้ออบทุกคนกินอย่างตะกละตะกลามพักหนึ่งชั่วโมงตอนห้าโมงเย็นกองทัพจากทิศตะวันตกเฉียงใต้และทิศตะวันออกเฉียงใต้พุ่งออกจากป่าราวใบมีดสองเล่มเป็นรูปครึ่งวงกลมขังศัตรูไว้ทางตะวันตกของเมืองฮั่นหยางทหารรักษาการบนกำแพงเมืองฮั่นหยางเห็นหัวหน้าคนนำกองทัพใหญ่มาถึงจากไกลๆดีใจร้องโห่ศัตรูล้อมเมืองมาสิบกว่าวันทุกวันพวกเขาคอยกองทัพช่วยตอนนี้หัวหน้านำกองทัพพันธมิตรมาแล้วทุกคนดีใจสุดขีดส่วนศัตรูนอกเมืองฮั่นหยางเห็นคนมากมายโผล่จากป่าตะลึงไปเลยพวกมันอาจเพิ่งเข้าใจตอนนี้ว่านักรบที่ไปล่าสัตว์ในป่าทำไมถึงไปแล้วไม่กลับแม้แต่สองร้อยคนที่ส่งไปค้นหาเมื่อวานก็ไม่กลับมาเมื่อเห็นคนมากมายขนาดนี้ก็ไม่ต้องคิดแล้วต้องเป็นฝีมือของกลุ่มนี้แน่แต่พวกมันคิดไม่ถึง ว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงเป็นศัตรูกับพวกมันขณะที่ศัตรูงุนงงกองทัพตรงข้ามเปิดทางจากด้านหลังค่อยๆเดินออกมาช้างรบสองตัวบนช้างรบมีชายสวมมงกุฎทองเป็นเขาคนนั้นคือผู้นำของเราเมื่อฤดูใบไม้ร่วงเมื่อสองปีก่อนในป่ามืดมิดเราเสียช้างรบสองตัวตอนนั้นทีมของเราถูกตีแตกมีเพียงเราสามคนที่หนีกลับมาได้ช้างรบสองตัวนั้นก็หายไปไม่นึกว่าจะถูกคนนั้นจับได้นักรบเผ่ากินคนที่เคยโจมตีหลายเผ่าตะโกนดังท่ามกลางฝูงชนบนไหล่เขามีรอยแผลเป็นวงกลมนั่นคือรอยที่ถูกธนูของเจ้ายิงตอนนั้นธนูและดาบของเจ้ามีพิษแต่บาดเจ็บไม่หนักจึงหนีรอดมาได้พร้อมนำดาบที่บาดเจ็บกลับไปที่เผ่าจึงเกิดเรื่องต่อมาเสียงตะโกนของเขาไม่ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยามากไม่ว่าใครจะเป็นคนตรงหน้าสำหรับเผ่ากินคนพวกเขาคือศัตรูเผ่ากินคนตอบสนองเร็วเมื่อเห็นศัตรูมากมายปรากฏตัวมีคนที่ดูเหมือนหัวหน้าสั่งการตะโกนเรียกคนจากประตูตะวันออกและเหนือรวบรวมนักรบที่ปิดกั้นประตูทั้งสี่มารวมตัวกันตั้งแนวรบที่หน้าประตูตะวันตกเจ้าเห็นการเคลื่อนไหวของพวกเขาแต่ไม่ขัดขวางคิดในใจว่าดีแล้วจะได้ไม่ต้องแยกกันมากจับง่ายขึ้นเมื่อนักรบโทเทมกว่าหกร้อยคนและเผ่ายักษ์ย้าย สิบห้าสิบหก ตัวรวมตัวที่ประตูตะวันตกด้านหลังพวกเขาประตูตะวันออกเปิดอย่างรวดเร็วจากด้านในนักรบเผ่าฮั่นราว หนึ่งพันห้าร้อย คนพุ่งออกมามีทั้งชายและหญิงถืออาวุธหลากหลายมีหอกยาวทองแดงยุคแรกของเผ่าฮั่นมีพลั่วทองแดงและลวดเหล็กมีขวานและจอบแม้แต่ไม้ยังมีคนกว่าพันคนพุ่งออกจากประตูตะวันออกแยกเป็นสองทางจากทิศเหนือและใต้ปิดล้อมศัตรูทั้งหมดไว้หน้าประตูตะวันตกครั้งนี้ทำให้ศัตรูหน้าซีดราวไร้วิญญาณพวกมันไม่เคยคาดคิดว่าในเมืองยังมีคนมากขนาดนี้ถึงแม้จะล้อมเมืองมาหลายวันแต่ยังไม่รู้ว่าในเมืองมีคนกี่คนเจ้าว่าถ้ามีคนมากขนาดนั้นทำไมไม่สู้ตั้งแต่แรกต้องนั่งอยู่ในเมืองไม่ยอมออกมาตอนนี้ดีเลยข้างนอกมีคนมากมายอยู่แล้วพวกเจ้ายังออกมาสมทบนี่ไม่ใช่การผลักพวกมันสู่ทางตายหรอกหรือตอนนั้นนักรบโทเทมอยากร้องไห้แม้แต่ทางหนีก็ถูกปิดล้อมไร้หนทางรอดในขณะนั้นด้านหน้าของกองทัพพันธมิตรกูซื้อมาผู้ขี่ม้าโบกธงทหารขนาดใหญ่ในมืออย่างเต็มที่ธงแดงสดสะบัดลู่ลมนี่คือสัญญาณโจมตีรวมถึงทหารรักษาการเมืองฮั่นหยางเสียงกลองบนกำแพงดังก้องเสียงดังครึกครักที่กำแพงตะวันตกมีเงาคนปรากฏมากมายที่นั่นมีช่างก่อสร้างยุคแรกของเผ่าฮั่นและช่างที่ฝึกฝนมาในภายหลังรวมกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนและมีคนเผ่าธรรมดาจำนวนมากแม้แต่คนเผ่างูที่โตแล้วก็ปรากฏบนกำแพงเจ้าสั่งให้สัตว์เขี้ยวข้างๆเปลี่ยนวิธีโบกธงเสียงกลองบนกำแพงตะวันตกหยุดลงทันทีวินาทีต่อมาลูกธนูนับร้อยพุ่งลงมาเหมือนฝนมุ่งตรงไปยังเผ่ายักษ์ย้ายสิบกว่าตัวใต้กำแพงลูกธนูเหล่านี้เคลือบยาสลบจากเผ่ากู่เพื่อฆ่าด้วยการยิงครั้งเดียวกำจัดสัตว์ร้ายที่มีพลังต่อสู้มหาศาลก่อนเสียงลูกธนูปักเข้าเนื้อดังปึกๆเผ่ายักษ์ย้ายสิบกว่าตัวล้มลงครึ่งหนึ่งตัวที่เหลือรีบหนีออกไปด้านนอกกำแพงสูงเกินกว่าที่พวกมันจะโจมตีหลายวันมานี้ลองมาแล้วหลายครั้งจึงหนีไปด้านนอกแต่ด้านนอกคือวงล้อมของคนสองพัน ด้วยลูกธนูและหอกจากฝ่ายนี้เผ่ากินคนถูกกำจัดจนสิ้นซากตอนนี้นักรบโทเทมที่เหลือยิ่งตื่นตระหนกเริ่มถอยหลังบ่อยครั้งไม่นานก็ถอยถึงขอบคูเมืองหน้าประตูตะวันตกไร้ที่ให้ถอยแต่ก็มีนักรบขี้ขลาดบางคนกระโดดลงคูเมืองหนีหวังว่ายน้ำออกจากวงล้อมแต่ในตอนนั้นนักธนูบนกำแพงออกโรงอีกครั้งยิงจากบนลงล่างตรงไปที่คูเมืองศัตรูที่พยายามหนีถูกยิงตายคาที่คนเผ่าที่ไม่มีธนูโยนก้อนหินที่เก็บไว้หลายวันลงไปทั้งหมดตกลงไปในกลุ่มศัตรูใต้กำแพงตะวันตกถูกโจมตีราวดอกไม้โปรยจากสวรรค์คนในกลุ่มศัตรูถูกหินตีทันทีไม่ใช่ว่าพวกมันไม่อยากหลบแต่ด้านหน้าด้านหลังถูกคนของตัวเองเบียดไม่มีที่ให้หนีแต่เมื่อคนมากขึ้นผลักดันฝูงชนถูกบังคับให้เคลื่อนไปข้างหน้าออกจากระยะโจมตีของหินแต่แบบนี้ก็เป็นไปตามใจเจ้าการเคลื่อนไปข้างหน้าของศัตรูทำให้หน้าประตูตะวันตกมีพื้นที่ให้ใช้ประโยชน์เสียงกลองดังก้องอีกครั้งในจังหวะกลองที่เร้าใจสะพานชักประตูตะวันตกถูกปล่อยลงประตูแดงเคลือบเงาสองบานเปิดออกพร้อมกันเผยให้เห็นทหารม้าที่จัดแถวพร้อมแล้วเมื่อเห็นประตูเมืองเปิดพูดตามตรงนักรบโทเทมเดิมคิดจะบุกเข้าเมืองเพื่อจะมีทางรอดแต่ผลลัพธ์คือเห็นประตูเมืองถูกสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่ขวางไว้แน่นจากนั้นเห็นธงใหญ่ด้านตะวันตกของเจ้าโบกเหมือนมีคนตะโกนอะไรบางอย่างวินาทีต่อมาหัวหน้าทหารม้าข้างเจ้านำโดยใช่ตัวตัว พุ่งเข้าไปในกลุ่มศัตรูแต่ละคนขี่ม้าคู่รวมสามสิบแปดนักรบม้าเจ็ดสิบหกตัวพุ่งไปข้างหน้าราวพายุในเวลาเดียวกัน หน้าประตูตะวันตกมีนักขี่ม้ากว่าหนึ่งร้อยคนพุ่งออกมาพร้อมกับม้ากว่าสองร้อยตัวที่ไม่มีคนขี่ตามกองทัพออกไป ภาพนั้นราวกับภูเขาถล่มศัตรูเคยเห็นที่ไหนตื่นตระหนกจนเสียขวัญศัตรูกว่าหกร้อยคนวิ่งหนีกระจัดกระจายแนวรบที่เป็นระเบียบพังลงในพริบตาเจ้าฉวยโอกาสชักดาบยาวนำการบุกกองทัพพันธมิตรเผ่าฮั่นกว่า สามพัน คนพุ่งขึ้นไปราวเสือลงจากเขาโจมตีศัตรูจนแตกยับในการรบอันดุเดือดนี้ทุกคนแสดงฝีมือชูต้าจับดาบตรงแน่นด้วยสองมือมือซ้ายถือฝักดาบใช้เป็นกระบองป้องกันซ้ายโจมตีขวาศัตรูเข้าใกล้ไม่ได้เซวี่ถูเหวี่ยงกระบองยาวสีดำทุกครั้งมีเสียงลมหวีดศัตรูที่ถูกตีไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัสตาลี่ถือคีมเหล็กตีโล่ศัตรูจนพังยับตูเออถือลวดเหล็กพุ่งซ้ายขวาในกลุ่มศัตรูไม่มีใครเข้าใกล้เขาได้สัตว์เขี้ยวรับผิดชอบโบกธงสั่งการไม่ได้เข้ารบโดยตรง แต่เขาก็มีอาวุธพิเศษพร้อมลงสนามทุกเมื่อการรบสิ้นสุดเผ่าฮั่นชนะอย่างสมบูรณ์ศึกนี้ไม่เพียงฆ่าศัตรูมากมายยังจับนักโทษได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คนส่วนพันธมิตรเรามีผู้บาดเจ็บน้อยเสียชีวิตเพียงสามคนเจ้าไม่คิดปล่อยนักโทษง่ายๆให้ขังนักโทษไว้คิดจะให้พวกมันหิวสักสองสามวันบั่นพลังให้รู้ว่าเผ่าฮั่นไม่ใช่คนง่ายเมื่อชนะศึกต้องฉลองต่อจากนั้นเจ้าเชิญกองทัพพันธมิตรทุกเผ่าเข้าสู่เมืองฮั่นหยางเพื่อฉลองทุกคนมาถึงจัตุรัสในเมืองเมื่อเห็นวิถีชีวิตของเผ่าฮั่นราวกับหลิวลาวเล่าที่เข้าไปในสวนใหญ่ตะลึงจนพูดไม่ออก